ครับสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะครับนะอ่ะเตือนเด้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบสองมื้อนี้ ยี่สิบสอง อ่ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เด้อ พายุวิภา ชื่อพายุก็เป็นของประเทศไทยนะครับนะพายุวิภาเริ่มมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วแต่ว่าบ้านพ่อใหญ่กานต์ยังบ่ทันตก มาตกมื้อนี้ตอนเช้าๆเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยตอนนี้ตีสี่สี่สิบแปดนาที บ้านพ่อใหญ่กานต์เริ่มตกแล้ว อ่าตกแซะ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 มาแล้วเนาะครับเนาะไปปล่อยมาแล้ว มันตกตั้งแต่ตีตีสี่ตีสามพุ่นละมันตกมาแซะแซะแซะนะแต่ว่ามันมันยังบ่ทันแห้งเด้ อ่าฝนฟ้ายังบ่ทันแห้ง เพราะว่าฝนจะเริ่มเข้า ยิ่งเฉพาะภาคอีสานตอนบนกับภาคเหนือตอนบนนี่พี่น้องวันที่ยี่สิบสองนี่ตกหนักเด้ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่น่าเป็นห่วงเลยโดยเฉพาะจังหวัดน่าน อ่าจังหวัดน่านอำเภอบัวอำเภอ อ่าท่าท่าผานี่ อ่าท่าวังผานี่ตกหนักเลยเพิ่นว่าแต่ว่า แถวแถบ ภาคเหนือ เชียงใหม่เชียงรายตาก แม่ฮ่องสอนนี่ก็เริ่มแล้วมื้อนี้นะครับนะเริ่มฝนตกหนัก อ่ารวมไปถึงภาคอีสานก็จะเป็น อ่ากาฬสินธุ์สกลนครเด้อพี่น้องเด้อระมัดระวังจะโดนด่านแรกเลยในส่วนของมื้อนี้นะครับเนาะและก็อำนาจเจริญบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็ยังโดนนี่เนี่ยมื้อนี้นี่มื้อนี้เนี่ยแต่เช้าล่ะ อ่าตกลงมาแล้วตอนนี้นะครับเนาะไปฟังท่าน อ่า ผู้บริหารระดับสูงของอุตุนิยมวิทยาพี่น้องเพิ่นได้แจ้งเตือนมาสดๆเลยนะครับนะไปรับชมเบิ่งครับจากแฟ้มภาพแฟ้มข่าว
พายุลูกนี้ พายุลูกนี้ลงล่างโค้งล่างนะแน่นอนเข้าปะทะตรงๆคือที่น่าน ตอนนี้นะที่น่านเลยนะแนวโน้มชัดอย่างนั้น
ค่ะ
แม้ว่าเขาจะเป็นแค่เพียงไต้ฝุ่น ไม่เหมือนกับซูเปอร์ไต้ฝุ่นแต่มันจะต่างกันที่ลมเท่านั้นเอง นั้นฝนก็ยังตกหนักอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราคาดการณ์ว่าฝนจะตกในสองวันนี้มากกว่าสองร้อยมิลลิเมตรนะครับอาจจะไปถึงห้าร้อยมิลลิเมตรเพราะฉะนั้น มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแน่นะ
แนวโน้มจังหวัดไหนที่น่าจะเจอแน่ๆกับฝนที่หนักแบบนี้
ฝนที่หนักแบบนี้มีน่านเชียงรายพะเยาเชียงใหม่ อุตรดิตถ์แพร่ นะ
ค่ะ
หนักนะครับแล้วนอกนั้นก็ภาคอีสานตอนบนก็จะรองลงมาอาจจะร้อยถึงสองร้อยมิล นะตอนนี้พอมากกว่าร้อยมิลเราก็กังวลอยู่แล้วนะเพราะว่าเราต้องถือว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นการไม่ปกติ เนื่องจากพายุเข้านะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องแจ้งเตือนให้ประชาชนเขาช่วยตัวเองให้ได้ก่อนในขั้นต้น นะครับครับผม
ค่ะทีนี้คนก็จะบอกว่าทีนี้ถ้าตกแบบสองร้อยเนี่ย ในหน้างานของเขาอะ